ล่าสุดตำรวจแจ้งเตือนในช่วงของเทศกาลสงกรานต์นี้นะครับ ก็เป็นที่มาจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้มีการแจ้งเตือนให้กับพี่น้องประชาชนได้รับทราบกัน เรื่องแรกสงกรานต์นี้คุมเข้มปราบแว้นซิ่งซ่า ก็ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนแจ้งเบาะแสแว้นแข่งรถในทาง จนสามารถที่จะจับกุมดำเนินคดีได้ ก็มีค่าตอบแทนอยู่ที่ 3,000 บาทนะครับ ซึ่งก็มี 3 ช่องทางสามารถที่จะแจ้งเบาะแสได้ก็คือ โทรไปที่ศูนย์รับแจ้งเหตุฉุกเฉินเบอร์โทร 191 และก็โทรไปที่สายด่วนเบอร์โทร 1599 และทางเฟซบุ๊กก็คือศูนย์โซเชียลมีเดีย สปก.ตร. และล่าสุดทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้มีการโพสต์แจ้งพี่น้องประชาชนเกี่ยวกับการนั่งท้ายกระบะ หรือว่าแคปกระบะนะครับ ซึ่งทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติออกประกาศเรื่องการยกเว้นให้คนโดยสารไม่ต้องรัดร่างกายด้วยเข็มขัดนิรภัยในรถบางประเภท พ.ศ. 2566 ซึ่งบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 19 มีนาคม 2566 ที่ผ่านมา และกฎหมายอื่นๆ ที่เกี่ยวข้อง กำหนดให้คนขับและผู้โดยสารที่นั่งหน้าข้างคนขับ ต้องรัดเข็มขัดนิรภัยเสมอ นั่งในแคปได้ไม่เกิน 3 คน กำหนดจำนวนนั่งท้ายกระบะไม่เกิน 6 คน โดยต้องนั่งในกระบะและปิดฝาท้ายกระบะ ห้ามยืนโดยสารท้ายกระบะ ห้ามเด็กอายุต่ำกว่า 6 ขวบ ผู้ที่มีส่วนสูงไม่เกิน 135 เซนติเมตร นั่งท้ายกระบะ ห้ามนั่งซ้อน และห้ามนั่งขอบกระบะ ขณะที่ขับขี่โดยมีผู้โดยสารตอนท้าย ต้องขับชิดขอบทางด้านซ้าย โดยใช้ความเร็วไม่เกิน 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทั้งนี้เพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเองและก็เพื่อนร่วมทาง และเรื่องนี้ทุกท่านก็สามารถที่จะตามเข้าไปอ่านข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ทางเฟซบุ๊กสำนักงานตำรวจแห่งชาติเพิ่มเติมได้นะครับ ก็ต้องกราบขอบพระคุณข้อมูลดีๆ ที่ได้แจ้งเตือนเรื่องนี้ให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศได้รับทราบกัน ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆ มีประโยชน์ต่อไป วันนี้สวัสดีครับ